สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรผิวขาวกระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงและยังช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกคือแตงกวานะคะในส่วนของต่างประเทศจะค่อนข้างหาแตงกวายากนะคะจะหาได้เฉพาะ แตงร้านแบบนี้เราก็ใช้แทนกันได้เหมือนกันนะคะในส่วนของแตงกวาเขาจะมีฤทธิ์เย็นนะคะช่วยอาการลดอาการแสบร้อนของผิวนะคะเพราะอุดมไปด้วยน้ำนะคะโพแทสเซียม ซัลเฟตนะคะวิตามิน A และวิตามิน C นะคะที่จะช่วยบรรเทาอาการผิวไหม้แดดได้นะคะจึงเหมาะสำหรับใครที่มีผิวแห้งกร้านหรือผิวไหม้จากแดดนะคะจะช่วยชะลอวัยลดเลือนริ้วรอยนะคะในส่วนของ แตงกวานะคะ จะใช้ไม่เยอะนะคะใช้ประมาณนี้นะคะ ใครจะเอาไปปั่นหรือจะ ขูดแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ ส่วนตัวจะขูดเอาแบบนี้เลยนะคะ แตงกวาที่ขูดออกมาแล้วนะคะนี่เลยนะคะ ใครจะขูดหรือจะปั่นก็ได้นะคะ ประมาณ1ช้อนชาเนาะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ทั้งหยาบๆแบบนี้เลยนะคะใส่ไปก่อน1ช้อนชาไม่พอเดี๋ยวเราใส่ใหม่นะคะตัวต่อไป นี่เลยนะคะคือแป้งข้าวเจ้านะคะในส่วนของแป้งข้าวเจ้าเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกจากง่ายดายนะคะจะเผยเซลล์ผิวใหม่ออกมาให้ขาวกระจ่างใสไวกว่าเดิมนะคะในส่วนของแป้งข้าวเจ้านะคะจะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงนะคะเราจะใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่ประมาณ1ช้อนชาใส่ไปก่อน1ช้อนชาเนาะ เราก็จะคนดูว่าเขาข้นไหมเขาเหลวไหมนะคะห้ามทำเหลวเกินไปหรือทำข้นเกินไปนะคะ นี่เลยนะคะเราจะผสมออกมาประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ให้เหลวเกินไปหรือจะไม่ให้ข้นเกินไปนะคะ แค่นี้พอดีเลยค่ะเรามาพอกกันเลยค่ะนี่เลยนะคะ เขาจะเย็นมากๆเลยนะคะแตงกวา สูตรนี้ทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งเลยนะคะ ผิวจะเต่งตึงมากเลยค่ะ นี่ค่ะเราพอกทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ 10-15 นาทีนะคะ แล้วเราก็ไปล้างออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนล้างออกนะคะ หน้าตาที่ไปล้างออกมาแล้วนะคะ เป็นไงคะ ผิวใสขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ หน้าเต่งตึงขึ้นมาเลยนะคะ นี่ค่ะ หัวก็ยังเปียกๆอยู่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าเต่งตึงขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ หน้าใสชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้ดูนะคะ ใครอยากมีผิวที่สดใสห่างไกลริ้วรอย ห่างไกลฝ้าห่างไกลกระนะคะ ให้ไปทดลองทำใช้ดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ